แต่ต้องมาลงไปก่อน อ่าสวัสดีครับ ผมเดี่ยวนะครับ วันนี้ผมจะมาร้องเพลงคาราโอเกะให้เพื่อนๆได้ฟังกัน เพลงต่อไปชื่อว่าเพลงจากที่บอสของเราครับ บอสซ่าเป็นคนที่ชอบเพลงนี้มาก ซีซั่นห้าผมขอมอบไมค์ให้กับเดอะปรามนะครับเดอะปรามแล้วจะร้องเพลงนี้ให้ฟัง
ผู้หญิงคนนี้ครับ
บอสซ่ามึงขึ้นใช่ปะ
เขาคิดว่าหัวใจผมเป็นกระจก
โอ้ยมันจะเป็นกระจก ส่องได้
ผมอยากจะบอกว่า คุณได้ทำหัวใจผมแตกสลายไปแล้ว
เฮ้ย
และในวันนี้ผมจะขอร้องเพลงนี้ให้คุณฟัง I love you baby. I wish I wish I wish I so much you.
ที่เหมือนดังความฝันเพราะ
บอสซ่ามันเกรียนครับมันเกรียนมาก ตอนนี้มันเกรียนอารมณ์มันเกรียนมากครับผม
คำบอกรักที่ฟังอยู่ทุกวัน